ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ย่านช้างม้อยนะครับไม่ใช่ตรงนี้นะครับแต่อยู่ใกล้ๆกันครับ ย่านช้างม้อยของเราเนี่ยเป็นย่านที่กำลังได้รับความนิยมนะครับผมเป็น ย่านที่มีร้านรวงเก๋ๆเท่ๆเนี่ยเกิดขึ้นมากมายนะครับ ได้รับความนิยมจากทั้งนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็คนท้องถิ่นด้วยที่แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนย่านนี้อยู่เป็นประจำนะครับผม แต่จะมีสักกี่คนครับที่รู้ว่า ค่ำคืนก่อนงานเทศกาลยี่เป็งครับชาวบ้านในชุมชนเนี่ยก็จะมารวมตัวกันที่วัดชมพูครับตอนเที่ยงคืนครับเพื่อประกอบพิธีกรรมอันหนึ่งนะครับผมชื่อว่างานคนข้าวยาคูนะครับผม ซึ่งคนข้าวยาคูเนี่ยก็คือการนำข้าวนำถั่วนำงานำกะทินำน้ำผึ้งนะครับ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาผสมมาปรุงรวมกันให้เป็นข้าวทิพย์นะครับผมเพื่อ ที่จะนำไปถวายพระหรือถวายวัดในช่วงงานบุญยี่เป็งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองครับ ที่ชุมชนช้างม้อยเนี่ยเราเชื่อว่าเราต้องประกอบพิธีกรรมนี้ตอนเที่ยงคืนครับอย่าเพิ่งถามผมว่าทำไมนั้นครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สืบทอดกันมานะครับผม ก็เราก็จะเห็นเลยครับตอนเที่ยงคืนของคืนก่อนเทศกาลยี่เป็งซึ่งก็คือเทศกาลลอยกระทงนะครับผม คุณลุงคุณป้าเนี่ยก็จะเอากระทะแบบใหญ่ๆมาปุ๊บ ตั้งไฟที่วัดนะครับแล้วก็เอาไม้พายเนี่ยใหญ่ประมาณยาวประมาณเกือบเท่าผมเนี่ยครับแล้วก็มาคนข้าวกันตอนเที่ยงคืนนะครับ มันเป็นประเพณีที่สนุกครับผมเพราะว่านอกจากความเชื่อที่ว่าถ้ามาร่วมกันทำแล้วจะได้บุญเนี่ย มันยังเป็น ประเพณีที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนเนาะ แล้วการที่ได้เจอคนในชุมชนตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีบทสนทนาหรืออาจจะมีกิจกรรมที่ตอนกลางวันมันไม่มีหรือมันอาจจะไม่สนุกเท่านะครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยครับผมในปัจจุบันเนี่ยคนในชุมชนก็เริ่มแก่ตัวลง และหลายคนในชุมชนก็ย้ายออกไปเนื่องจากย่านมันเริ่มกลายเป็นย่านท่องเที่ยวมากขึ้นใช่ไหมครับ ในตลอดการคนข้าวเนี่ยครับผมที่เราได้มีประสบการณ์เข้าไปเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงบ่นจากป้าๆตลอดเวลาว่าถ้าหมดยุคของป้าๆไปแล้วเนี่ยครับใครจะมาสืบต่อประเพณีนี้ มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้ผมเชื่อมโยงกับกลุ่มสร้างสรรค์ต่างๆในเชียงใหม่ครับเราก็ผลัดเวียนกันเป็นเจ้าภาพนะครับผมพยายามจะทำให้ประเพณีนี้เนี่ยมันกลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับเราทำกันมาร่วมสามปีครับผมแล้วก็ปีสองพันยี่สิบสามครับปีที่ผ่านมานี่คืองานคนข้าวยาคูของเราครับ คนที่มาทั้งหมดเนี่ยครับผมเราเราไม่ได้จ้างมานะครับเราไม่ได้จ้างมาเพื่อออกแรงช่วยป้าๆในการคนข้าวนะครับ แต่ว่าเป็นคนที่มาร่วมกับงานวัดร่วมสมัยของเราที่เราแบบจัดขึ้นที่เป็นงานวัดที่มีทั้งดนตรีนะครับผมมีทั้งนิทรรศการศิลปะแล้วก็มีงานการแสดงแสงสีต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่เนี่ยสนใจนะครับผมเราออกแบบกิจกรรมให้เริ่มตั้งแต่ช่วงหัวค่ำ แล้วก็ยาวไปถึงแบบช่วงใกล้เที่ยงคืนก่อนคนข้าวเพื่อให้คนที่มาร่วมดนมาร่วมฟังดนตรีร่วมดูนิทรรศการศิลปะของเราเนี่ยได้มีโอกาส ช่วยกับชุมชนในการขนข้าวยาคูนะครับ สิ่งที่เราเห็นนะครับผมเราเห็นอันแรกเลยครับ เราเห็นป้าๆลุงๆทั้งหลายนะครับ เปลี่ยนจากคนที่ต้องออกแรงนะครับ มาเป็นออกคำสั่งครับ ป้าๆก็จะประจำการใน ใน station ครับในในกระทะแต่ละอันครับ แล้วก็ คอยบอกนะครับ คนที่อาจจะเป็นนักท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นคนคนที่มาเยี่ยมเยียนในชุมชนที่แบบสนใจในการแบบออกแรงอะไรเงี้ยเนาะเขาก็มาสั่ง อย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้ถ้าทำแบบนี้เดี๋ยวข้าวมันจะหกนะครับ ต้องใส่อันนี้ก่อนต้องใส่อันนี้ทีหลัง และนอกจากนั้นเนี่ยครับเรายังได้เห็น การที่คนในชุมชน แล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยได้มีบทสนทนาร่วมกัน ได้แลกเปลี่ยนกัน อาจจะเป็นเรื่องตัวประเพณีคนข้าวยาคูนี่เอง หรืออาจจะเป็นเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับชุมชนครับ ซึ่งในบริบทอื่นเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นในบริบทปกติเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดขึ้นครับ แต่มันมาเกิดในพิธีนี้นะครับ มันเป็นเรื่องดีครับที่เราได้เห็นประเพณีที่กำลังจะถูกลืมนะครับผมกลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับ จากตอนแรกเนี่ยป้าป้าบอกผมว่า งานคนข้าวยาคูเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะ แล้วเราก็จะคนไปเรื่อยๆ แล้วเสร็จประมาณตีสี่นะครับ แต่ว่าพอเรามีคนมาช่วยกันเยอะๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าเริ่มเที่ยงคืนครับ แล้วก็ตอนแบบเกือบตีสองก็เสร็จแล้วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับจากที่คนในชุมชนเนี่ยมีความกังวลครับว่าอนาคตของประเพณีนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ กลายเป็นว่ามีความหวังครับ หลังจากงานปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เดินมาถามเราว่า ปีหน้าจะจัดอีกไหมปีหน้าจะมีอะไรเพิ่มดีไหมปีหน้าจะมีเขาวงกตไหมปีหน้าจะทำรำวงได้ไหมนะครับ เราทำให้ประเพณีที่กำลังจะถูกลืมเนี่ยกลับมามีความหวังอีกครั้งนะครับ และนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากมาชวนทุกคนคุยวันนี้นะครับผมเราจะนำศิลปะและเทคโนโลยีเนี่ยมาออกแบบวัฒนธรรมและประเพณีร่วมกันได้อย่างไรนะครับผม ผมเติบโตในชุมชนช้างม้อยครับแล้วก็ได้ออกไปเห็นโลกไปเรียนไปนู่นนี่ต่างๆนะครับแล้วตอนนี้ก็ทำงานในรูปแบบที่จะเรียกว่า Digital art หรือว่า media art นะครับซึ่งมันก็คือแบบ งานที่เราอาจจะเคยเห็นการที่ฉายแสงฉายโปรเจคเตอร์ใส่อาคารอะไรอย่างนี้ต่างๆ หรือการทำงานไฟประดับอะไรอย่างนี้ต่างๆ ซึ่งมันดูเป็นเรื่องเทคโนโลยีใช่ไหมครับแล้วมันดูเป็นเรื่องอนาคตนะครับแต่ว่าในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมและทีมนะครับผมก็ได้พยายามเนี่ยนำสิ่งที่ดูเป็นอนาคตเหล่านั้น กับสิ่งที่ดูเป็นอดีตเป็น original อย่างเช่นเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมาผสมรวมกันนะครับ เราใช้ศิลปะ ในการเชื่อมโยงผู้คน และเราใช้เทคโนโลยีเนี่ยในการทำให้การเชื่อมโยงนั้นเนี่ยมันแข็งแรงมากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผมได้ทำมาเนี่ยมันก็เห็นแบบพวกความเป็นไปได้ใหม่ๆมากมาย มีเรื่องราวมีเสียงหัวเราะอะไรมากมายครับ แล้ววันนี้เราก็จะเอา เรื่องสนุกๆตัวอย่างมาเล่าให้ฟังนะครับผม สิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับคืออ่าคือสัตว์หิมพานต์นะครับ สัตว์หิมพานต์คืออะไรคือสัตว์วิเศษในตำนานพระพุทธศาสนานะครับ เราคนไทยก็อาจจะคุ้นเคยกันดี เราอาจจะเห็นใน วัดหรือว่าในศาสนสถานต่างๆนะครับ เรามาเห็นเนี่ยเราก็เริ่มตั้งคำถามครับว่า สัตว์หิมพานต์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เราก็ไปดูครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าจะพ้นอะไรนอกจากการที่ศิลปินในยุคสมัยก่อนๆนะครับผม เขาก็เอาส่วนประกอบของสัตว์ต่างๆที่เขาเคยเห็นครับมาประกอบกันครับ เอาหัว ช้าง มาประกอบกับตัวสิงโตนะครับ เอามาประกอบกับหางวัวก็ได้ตัวคชสีห์ขึ้นมานะครับ ทีนี้เนี่ยเราคิดไปคิดมาครับ กระบวนการนี้มันมันน่าสนุกนะ มันเหมือนแบบเอามาตัดแปะกัน แล้วเราได้สิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ขึ้นมานะครับ มันดูเป็นแบบพันธุวิศวกรรมในยุคแรกๆด้วยซ้ำนะครับ เราจะทำยังไงครับ what if ครับ what if มาแล้ว เราจะทำยังไงให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถสร้างสัตว์หิมพานต์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ งานคนข้าวยาคูที่วัดชมพูเช่นกันครับ เราได้มีโอกาสครับไปร่วม ทำเวิร์กช็อปเล็กๆ อันหนึ่งที่ให้คนเนี่ยมาวาดมาตัดมาระบายสีนะครับ ส่วนของสัตว์ต่างๆ แล้วเขาก็เอามาแปะ ผสมกันเพื่อให้เพื่อสร้างเป็นแบบสัตว์หิมพานต์ใน ในมุมมองของเขาเองครับผม เรานำบริบทที่เกี่ยวข้องกับวัดอย่างสัตว์หิมพานต์เนี่ยมาสร้างกิจกรรมในวัดอีกครั้ง เราทำให้คนเนี่ยเข้าวัดแต่ไม่ใช่เพื่อมาในประเด็นของศาสนาครับ เราให้คนเนี่ยเข้าวัดมาแล้วก็ได้มาใช้เวลาคุยกัน ได้มาใช้เวลานั่งพักผ่อน มีบทสนทนาซึ่งกันและกันครับ จากนั้นยังไม่พอครับ เรายังเห็นความคิดสร้างสรรค์ของคนครับ นี่คือผลงานนะครับของจากจากในเวิร์กช็อปนั้นนะครับ บางอันเนี่ยมันเกินจินตนาการของผมด้วยซ้ำว่าเออทำไมส่วนของสัตว์ตัวนี้มันต้องไปประกอบกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันดูสดใส มันดูมีสีสัน แล้วมันดูสนุกมากครับ เพราะว่า เราได้ hack วัฒนธรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผม เราคนไทยเนี่ยจะเติบโตกับว่าสิ่งที่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับวัด มันอาจจะต้อง มีความศักดิ์สิทธิ์ มันอาจจะต้องต้องต้องการการกราบไหว้นะครับ แต่ว่าเราเอากระบวนการเนี่ยครับมาถอดแล้วก็มาทำให้มันสนุกกัน มันก็เหมือนกับการที่เราได้แฮกมันนะครับผม และต่อไปเนี่ยครับทุกคนจะเชื่อไหมครับว่า เราสามารถนำศิลปะและเทคโนโลยีเนี่ยในการมาเชื่อมต่อเรากับอดีตได้นะครับ นี่คือ งานใส่ขันดอกเสาอินทขิลนะครับ เป็นพิธีบูชาเสาหลักเมืองนะครับผมซึ่งเป็นงานใหญ่ของเชียงใหม่ เกิดขึ้นทุกๆกลางปีครับผม ก็การบูชาเนี่ยก็คือนำเอาดอกไม้นะครับ แล้วก็มาวางบนพานขันดอกที่เราเห็นนะครับผม ทีนี้เนี่ยปีที่แล้วครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อครูสนั่นธรรมาธินะครับผมคำว่าพ่อครูเนี่ยก็คือเอ่อคือคนที่มีความรู้เรื่องของภูมิปัญญาล้านนาและประวัติศาสตร์ล้านนาต่างๆครับแกก็เล่าถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ของเสาอินทขิลในเชิงแบบเลคเชอร์เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราสนใจเนี่ยครับผมคือเล่าในมุมของประสบการณ์ของคนที่อยู่ในวัฒนธรรมในอดีตนี้เองครับพ่อครูเล่ามาอย่างหนึ่งว่าในสมัยก่อนนะครับผมเราไม่สามารถหาซื้อดอกไม้เพื่อไปถวายได้ในเหมือนเหมือนสมัยปัจจุบันนะครับคนเนี่ยต้องไปหาดอกไม้มาเอง ต้องไปเด็ดมาไม่ว่าจะสวนหน้าบ้าน ไม่ว่าจะไปเด็ดมาจากชุมชนหรือว่าป่าละเมาะอะไรอย่างนี้ต่างๆครับเราก็มองว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือการที่คนนะครับได้ใช้ effort ได้ใช้แรงได้ออกแรง แล้วเรามองว่าการที่เราออกแรงเพื่อทำอะไรสักอย่างครับผมมันเป็นการสร้างการเชื่อมโยงระหว่างเรากับความเชื่อ และบางครั้งเนี่ยมันสร้างการเชื่อมโยงระหว่างเรากับชุมชนด้วย เนื่องจากกิจกรรมบางอันนะครับโดยเฉพาะการไปหาดอกไม้เนี่ยทำคนเดียวมันไม่สนุกครับ ถ้าเราจินตนาการจริงๆ ถ้าเราจะไปทำเราก็คงแบบชวนเพื่อนไปชวนคนในชุมชนไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมชุมชนไปอีกแบบนะครับผมเราสร้าง installation ตัวหนึ่งครับผมชื่อว่า After Wish นะครับเราจินตนาการใหม่ว่าตัวเสาหลักเมืองควรจะเป็นมันในในมุมมองใหม่เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบแบบไหนนะครับ แล้วก็เราก็ฉายแสงเข้าไปให้เป็นลวดลายที่สามารถเล่นกับคนดูได้นะครับ และแทนที่เราจะให้คนมาวางดอกไม้แบบธรรมดานะครับผมเราเชิญให้คนเนี่ยมาพับดอกไม้กระดาษ ซึ่งแต่ละสีของกระดาษเนี่ยครับที่นำมาพับเนี่ยมันจะสื่อถึงพรแต่ละข้อที่เราจะขอให้กับเมืองเชียงใหม่ของเรานะครับ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ให้เขาเอาดอกไม้ครับที่เขาพับเสร็จนะครับไปวางบนพานขันดอกที่เราดัดแปลงมาให้เป็นจุดสแกนเพื่อนำสีนะครับไปฉายขึ้นบนตัวเสาของเรานะครับ เหมือนเป็นการบอกว่าพรที่เราได้ขอมาครับไปถึงแล้วนะครับ เราเห็นคนยกมือไหว้งานของเราครับ งานศิลปะของเราที่มันยังสร้างมาไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงครับผมเราเปลี่ยนจากศิลปินเป็นคนสร้างวัตถุมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> พอทีมเราเนี่ยเข้าไปถามว่าเออทำไมแบบยกมือไหว้อะไรอย่างเงี้ยดูเป็นงานศิลปะรูปแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าก็คุณให้เราขอพรไม่ใช่หรอ ก็การขอพรเนี่ยมันก็ต้องมีการไหว้เพื่อมันให้ให้แบบครบจบกระบวนความนะครับ ซึ่งก็เป็นไอเดียใหม่ของเราครับว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะใช้กลไกการไหว้เนี่ยทำให้ชิ้นงานมันสว่างขึ้นมาหรือว่ามันเล่นกับคนดูขึ้นมานะครับเป็นไงบ้างครับผมมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะชอบงานของผมชอบสิ่งที่ผมทำหลายคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะเด็กพวกนี้มันทำอะไรกันใช่ไหมครับทีมของเรานะครับชื่อ Tomorrow Lab เราได้ทำงานกับคนต่างความเชื่อต่างความคิดต่างวัยมากมาย ซึ่งโชคดีที่เขาแบบได้เปิดใจได้เปิดรับความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเชื่อมโยงคนต่างวัยและคนต่างวัฒนธรรมด้วยประเพณีดั้งเดิมนะครับข้าวยังถูกกวนดอกไม้ก็ยังถูกนำไปวางนะครับแต่เราใช้ศิลปะและเราใช้ความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีเนี่ยในการเชิญชวนคนกลุ่มใหม่ๆให้มา ให้มาร่วมกับงานพิธีกรรมเดิมมากขึ้นนะครับผม ถ้าเราทำแบบเดียวกันเนี่ยเราคือคนกลุ่มเดียวกันเราคือเผ่าเดียวกันครับ ผมเชื่อว่าวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นของผู้คนครับและวัฒนธรรมเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกับผู้คนอยู่ตลอดเวลาถึงจะเป็นวัฒนธรรมที่มีชีวิตได้นะครับและคำว่าผู้คนเนี่ยก็อาจจะหมายถึงป้าๆในชุมชนเด็กในโรงเรียนใกล้เคียงนะครับพระสงฆ์หรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยว รวมไปถึงพวกเราทุกคนที่มาอยู่ในที่นี้ด้วยครับพวกเราต่างเป็น ผู้คนในวัฒนธรรมอะไรสักอย่างที่เราเกี่ยวข้องด้วยครับ มันเป็นสิทธิ์ของเราครับที่จะ นำประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยมาสร้างสรรค์ใหม่นะครับ ผ่านการฟังสิ่งเดิมเปิดรับสิ่งใหม่ และสร้างวัฒนธรรมที่มีชีวิตไปพร้อมกันครับขอบคุณครับ